สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม เจอผมอีกแล้วกับช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับผมอ่าวันนี้ผมได้มาออกหมาย ลงคลิปกับอาจารย์หลายๆท่านครับผม กับหลายๆช่องทาง YouTube นะครับผม ก็สภาพหมายน่าจะเป็นทุ่งนาครับ หลังคลองสิบเอ็ดครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่เขากำลังหว่านข้าวครับ กำลังเอามานกกำลังน่าจะคึกน่าพอสมควรครับผม ลุ้นไปพร้อมกันครับ ภาพไม่ค่อยชัดเลยเนาะพัดเนาะ พัดไม่เข้าตีเลยเนาะ
ตัวนี้มันจะลง
มันลอย
ไม่รู้
อืม โอ้มันบินลง มันเรียกอยู่ อาจารย์สว่างเป็นไงนี่ เอามันนี่
โอ้ยล้มกันล้มครับบรรยากาศว่าเป็นมีนกหรอกครับมื้อเนี่ย
แล้วอัน เป็นไงเป็นได้ว่ามือนี่ใช่เลย
โอ้ยให้หาเอาครับยันให้ได้ให้เอายุ่นละ
ฮะ ว่าฝนก็ตกกับลมเนาะครับ
เออ
โอ
ส่วน้ระยะนี้มันบรรยากาศบ่ให้ปานใดครับ
ย
บรรยากาศมันบ่ดีปานใดครับ
เอาเอาลืมตัวละหวัดดีพี่น้องแม่
โอ้หวัดดีครับโอ้ลืมตัวละ
เออหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอาจารย์สว่างครับอาจารย์หลายๆท่านครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวไปหา
เออเกิดไปหาเพิ่นครับ
ดูแล้วครับ
เพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
หาปัญหากัน
อาจารย์สายคล้อง
ถือมือล้มบัดเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
ไป
ปกติอยู่แถวนี้มันก็หลายอยู่ครับนกน่ะ
อืม
เมื่อนี้มันล้ม
ตะกี้มามึงหลายเนาะอาจารย์เนาะ หลายอยู่เด้
เมื่อนี้มันมันล้มหลายมันหลดบ่อันนี้
เอาไปติดตามต่อไปเนาะครับว่าว่า สิหมานบ่หมานนำกันไปหาอาจารย์หลายท่านย่างไปหาเพิ่นก่อนครับผม วันนี้เปิดกระทุนนะครับพี่น้องครับ
เขียนเอาธรรมดานี่แหล้ว
โอ้ อาจารย์หลายท่านเนี่ยชมมึงนะครับผม นี่ โอ้
เอา
นี่ครับ
ลงดินเลยครับ
มัน ลงดินก็ได้ครับผม โอ้ นี่แหละ
เห็นเปิดประทุนว่าเขาทาเว้ย
อาจารย์นกตัวนี้สายมาเล่บ่ครับตัวนี้
แม่นครับผม
อืมลูกมาเล่เนาะครับเนาะ เจอพวกนี้เปิดกระทุนสายมาเล่ครับ
ต้องเรียนให้มันคุ้นพุ่นเนาะ
เรา โอ้ได้ผ่านผ่านอาจารย์ นี่แหละเอาไปคล้องแปดเอาไปลงเลยครับนี่
โอ้หัวจะเคยเห็นพะเนียดเปิดประทุนนี่แหละ
ก็ได้นั่นก็ได้
แบบนี้ก็ดีเนาะไอ้เนาะ
อืม
เอาตรงนั้นเลย
ระวังแน่ครับ อยู่ไกลบ่ได้
แม่นอยู่ครับเนาะ
<laughs> หาทำเลเอา
ของผมสั่งมานำมันอาจารย์นั่นว่าท่านได้ปิ่นยังให้อยู่จะดีเที่ยวเปลี่ยนมันใส่สารเนี่ยเอาเข้ากรงเนี่ยแล้ว
ของ
บ่ขันให้เลยนก
ของเจ้าใดครับ
น้ำ
มา ตัวนั้นนะ
เออครับตัวนั้นละ
อาจารย์สู้คารมมาที่บาทด้วยอาจารย์
ซันนะผมว่าอันเดียวดินเหล็กเอาไว้ซันนะ
มันว่าเข้าสารมันสิบ่ขัน
นั่นปะ
จดบ้างครับ
ครับคันเข้ากรงนี่ขัน
มันคือครูอ่างถึงแปดถึงเก้าครับ
ป๊าดโถ
มันกับว่าครู แต่แต่อารมณ์มัน
คือบ่คือบ่ผสมใหม่นะครับผม
มันนกเพิ่งขึ้นปีนี้แหล้ว
อืม
หน่อย
ปากควายมานี่
ต่อท้ายนะครับเนาะ
เอาไปจดบ้างเลยของแท้น่ะ ไปเทียบบ้างก็ได้บ่นะ
เสียบเบิ่งดูเตี้ย
เออเป็นไหนมันจะใช่ไปไม่ใช่ก่อน
อุดร
เออมันก็ได้สายอุดรน่ะในเสียงอ่ะ
เอา
อันโม
วันนี้เจอสายมาเลยครับพี่น้อง
โอ้ย เอออุดรสายมาอีสานกับมาเลย
เอา เอาแล้วมั้ง
อืม
เอามื้อนี้บรรยากาศบ่ให้เอานกจดกันนะ
โอ้
มันเขียวอยู่มันก็กิงกิง
อืม มันตื่นคนบ่
ตัวนี้เป็นราคาร่มดี
ตัวได้ครับอาจารย์
ส่วนตัวเอาคือถึงพุ่น
อ๋อ
มาทางนี้เหรอ
โอ้ดูดีเนาะอาจารย์เนาะ
ดีกูดี
ครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็สิได้ย้ายไม้ไปไม้คลองแปดครับไปตามคู่วางเนาะครับอ่าตามคู่วางอาจารย์หลายๆท่าน
ผู้วางตามมาสามอาทิตย์แล้วอากาศว่าเป็นใจมื้อนี้อากาศ
อากาศบ่ดีเลยมื้อนี้
เออสามอาทิตย์เนี่ยสามอาทิตย์นี่
วันนี้ก็มาหลายท่านด้วยครับผมแต่ก็เดินทางไปอีกท่านหนึ่งก็ไปทางอีกคลองแปดเนาะครับผม
ทีมงานลงของแปดแล้ว
เออพี่น้อง ท่านอาจารย์หลายๆท่านมันก็ไปอันนี้ก็อาจารย์สว่าง บอกพี่น้องได้ไปทางไหนอีก
ครับผม สิย้ายลงไปทางคลองแปดคลองเก้าพุ่นล่ะครับแอดแปดแอดเก้าพุ่นล่ะครับไปนำ
อ่า เอาเอานกดินมาอีกตัวหนึ่งครับผมนกดินมาอีกตัวหนึ่งก็สิไปตามคู่วางนะพี่น้องนะ
สายอ่างเพิ่นครับ โอ้ผมอยากพาไปนำอยู่ตอนอยู่ในของ
สายคล้องครับฝากช่องนะ
ท่าน
ฝากเอฟซีนะโคกนะ
ครับผมผมนกเขาใหญ่ใส่ของของผม
อ่า
ฝากช่องนะช่องเล็กๆน้อยๆ
<laughs> ติดตามอาจารย์สายคล้องนะครับผม
ของเก่า
สายคลองนกเขาใหญ่อาจารย์สายคลองนกเขาใหญ่ครับผม
ขั้นเขาเรียนเขาน้องเสือเราเรียนไปมันต้องผ่าน ของเก่าก่อนมันบ่ก่อนที่ไปหาของแปดมันบ่ เขาเรียนเข้าไปมันจะเป็นแอนแปดแอนเก้ามันจะอยู่ขวามือ
อาจารย์มันก็ผู้ใดได้ไกลกับอาจารย์ท่านนี้นะครับผม
มันจะมีนกอยู่ตั้งอยู่หั่นตัวนึง
ติดต่อได้อาจารย์สายคล้องครับเบอร์โทรก็ทิ้งลิงก์ไว้อาจารย์สายคล้องแหละ
นกแต่ว่ามันตัวเขาเนี่ยบ่เข้านะ
คือ
เอาสายดินใส่คืออยู่
เอา แล้วคลิปนี้ก็สิเดินทางไปหมายไม่ต่อครับผม